สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำเป็นชุดโต๊ะกาแฟหรือคาเฟ่นะคะ ที่ใครอยากจะหาชุดโต๊ะเล็กๆเอาไว้นั่งจิบกาแฟนั่งพักผ่อนสบายๆนะคะ แต่ดีไซน์แบบโดดเด่นไม่ซ้ำใครแล้วก็มาในราคาย่อมเยา จะมีแบบไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะ ชุดแรกนะคะคือชื่อชุดว่า Love Marco ค่ะที่มีเก้าอี้ให้ 2 ตัวแล้วก็โต๊ะ 1 ตัวนะคะ เป็นโครงสร้างที่ทำจากเหล็กเคลือบด้วยลายไม้สีธรรมชาตินะคะ ซึ่งตัวเก้าอี้เนี่ยก็จะหุ้มด้วยผ้าสีฟ้าที่ลายน่ารักมากๆ มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 51 เซน ในส่วนของโต๊ะนะคะก็จะมีขนาดอยู่ที่ 59 เซนค่ะ เป็นลักษณะของโต๊ะกลมนะคะ โครงสร้างนะคะทำจากเหล็กเคลือบด้วยลายไม้ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นกระจกนิรภัยที่ปลอดภัยด้วยทั้งชุดนี้นะคะน่ารักสุดแต่มาในราคาเพียง 4,500 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมารุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเบาะสีฟ้าน่ารักมากๆเช่นเดียวกัน กับชื่อรุ่นว่า Demi Lounge ที่มีขนาดเก้าอี้นะคะในชุดอยู่ที่ 66 เซนค่ะ ให้ถึง 2 ตัวนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะหุ้มด้วยผ้าสีฟ้าเช่นเดียวกัน ส่วนโครงสร้างนะคะทำจากเหล็กพ่นเงานะคะ สีเงินที่สวยลักชูสุดๆ โดยตัวพิเศษของรุ่นนี้นะคะก็คือจะมีโช้คที่สามารถปรับระดับขึ้นลงได้ด้วย ในส่วนของโต๊ะนะคะก็จะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 60 เซน ความสูงอยู่ที่ 55 เซนค่ะ ตัวท็อปก็จะเป็นกระจกนะคะรองด้วยฐานไม้ MDF โครงสร้างขาเนี่ยทำจากเหล็กพ่นเงาสีเงินที่สวยมากๆ ทั้งชุดนี้นะคะ ฟังก์ชันครบพร้อมการใช้งาน แต่มาในราคาเพียง 7,500 บาทเท่านั้น ใครอยากได้สไตล์แบบ loft เท่ๆนะคะ ที่ดูสวยแล้วก็แบบคลาสสิกก็ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ ชื่อรุ่นว่า Lounge Nadine ที่มีโต๊ะขนาด 60 เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 55 เซนเป็นโครงสร้างทำจากเหล็กพ่นสีดำ โดยตัวท็อปเนี่ยจะเป็นหินซินเทอร์ที่แข็งแรงทนแดดทนฝน แล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าหินชนิดอื่นด้วยนะคะ แข็งแรงสุดๆ สวยดูดีมากๆเลย ส่วนตัวเก้าอี้นะคะก็จะมีให้ด้วย 2 ตัวนะคะ ในชุดมีขนาดอยู่ที่ 54 เซนค่ะ โดยโครงสร้างเนี่ยคือเหล็กพ่นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวเบาะของเก้าอี้เนี่ยจะหุ้มด้วยผ้าสีเทาพร้อมหมอนอิงให้ด้วยโดยทั้งชุดนี้นะคะมาในราคาเพียง 5,590 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนรุ่นสุดท้ายที่พลอยอยากจะมาแนะนำเลยนะคะ คือชื่อรุ่นว่า Believe ค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบเรียบหรูดูดี มีขนาดโต๊ะนะคะอยู่ที่ 60 เซน ซึ่งเป็นโครงสร้างเหล็กสีดำนะคะ แล้วก็ในตัวของหน้าโต๊ะเนี่ยจะเป็นแผ่นไม้ MDF พร้อมกระจกให้ด้วย ส่วนตัวเก้าอี้จะเป็นลักษณะแบบกลมนะคะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 61 เซนค่ะ ส่วนตัวเบาะเนี่ยก็จะหุ้มด้วยหนัง PU สีเทา แล้วก็จะมีสีน้ำตาลให้ด้วยนะคะ ให้เลือกถึง 2 สีด้วยกัน โดยรุ่นนี้นะคะมาในราคาเพียง 4,500 บาทเท่านั้นใครที่กำลังมองหาชุดโต๊ะกาแฟนะคะ หรือทำคาเฟ่อยากได้มุมน่ารักน่ารักนะคะ ก็พลอยแนะนำเป็นรุ่นพวกนี้เลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงแถมย่อมเยาสุดๆด้วยนะคะ หรือใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติม ซึ่งทางร้านจริงๆแล้วมีหลายรุ่นมากๆนะคะ ก็สามารถทักกันมาที่ไลน์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ข้างต้นนี้ก็ได้ค่ะ ทางร้านของเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน 40 กิโลเมตรจากทางร้านด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศด้วย แต่จะมีค่าจัดส่ง ซึ่งแต่ละจังหวัดค่าจัดส่งจะไม่เท่ากัน ยังไงลูกค้าก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามน้องแอดมินก่อนได้ค่ะ และทางร้านนะคะก็มีหน้าร้านนะคะ ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยค่ะ ถนนสาธุประดิษฐ์นะคะ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 กรุงเทพนะคะ แถวพระราม 3 นั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูสินค้าที่หน้าร้านได้นะคะ แต่สินค้าอาจจะมีจำนวนจำกัดนะคะ มีสินค้าไม่ได้โชว์ครบทุกชิ้น ยังไงก็เรียนแจ้งไว้ก่อนนะคะ เผื่อลูกค้าเข้ามาแล้วอาจจะมาอยากดู เป็นรุ่นนี้อะไรแบบนี้อาจจะยังไม่ได้มีโชว์นะคะ เพราะว่าด้วยพื้นที่จำกัดนั่นเองค่ะ และยังไงทางร้านก็ขอฝากทางช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ของทางช่องด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาด furniture ใหม่ๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆของทางร้าน ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย